สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากประเทศจีนนะครับว่า เล่ออี้เฉิงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนั้นได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ ระดับทวิภาคีระหว่างรัฐบาลจีนกับรัฐบาลของรัสเซียนะครับว่าทั้งสองประเทศนั้นมุ่งมั่นส่งเสริมความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปไม่ว่าสถานการณ์โลกจะวุ่นวายและก็ปั่นป่วนมากเพียงใดก็ตาม เจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านการทูตของรัฐบาลจีนกล่าวถึงเรื่องนี้ระหว่างการพบหารือกับทางด้านนายอังเดรเซนซอฟเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำกรุงปักกิ่งและกล่าวถึงมูลค่าการค้าระหว่างจีนกับทางด้านรัสเซียเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นก็ราวๆ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นถึง สิบสองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในภาพรวมของไตรมาสแรกถือว่าเพิ่มขึ้นถึง สามสิบจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นในเวลาเดียวกันของความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยรัสเซียนะครับที่ได้มีการเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาจีนนั้นก็ยืนกรานมาโดยตลอดนะครับที่จะ ทำตามคำเรียกร้องของสหรัฐอเมริกาและก็พันธมิตรชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหภาพยุโรปนะครับที่ต้องการให้จีนนั้นเนี่ยครับออกมาประณามรัฐบาลรัสเซียและก็เดินหน้าส่งเสริมความร่วมมือระดับทวิภาคีมากขึ้นกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำนั่นก็คือความชัดเจนที่เป็นการยืนยันว่าทางด้านจีนกับรัสเซียนั้นเนี่ยครับมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันแล้วก็ยืนยันคำที่ทางด้านนาย เล่ออี้เฉิงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนได้พูดถึงความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปไม่ว่าสถานการณ์โลกนั้นจะวุ่นวายและก็ปั่นป่วนมากเพียงใดก็ตามดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าจีนนั้นก็ยังคงยืนหยัดในการที่จะทำการค้าการขายการลงทุนกับทางด้านรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครนนั้นเนี่ยจีนก็ออกมาพูดชัดนะครับว่าจีนนั้นส่งเสริมในการที่จะแสวงหาทางออกด้วยการเจรจาอย่างสันตินะครับแล้วจีนนั้นก็ยังได้ ดำเนินการในการชี้แนะไปยังสหรัฐอเมริกาและก็ชาติตะวันตกนะครับว่าหากต้องการให้สถานการณ์นั้นมันสงบลงนั่นก็คือว่าสหรัฐอเมริกาก็ต้องยุติการคว่ำบาตรรัสเซียแต่เพียงฝ่ายเดียวรวมถึงเรื่องของการที่จะจัดส่งหรือว่าจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนั้นให้กับยูเครนก็ควรที่จะต้องยุติเช่นเดียวกันแล้วก็นำพาทั้งคู่นั้นเนี่ยเข้าสู่กระบวนการเจรจาครับ